สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาลูกสาวคุณอาพ่อตามเพื่อนแม่ มาล้อมวงดูฉันไปค้างคืนกับซุปตา ความเดิมจากอาทิตย์ที่แล้วเมื่อหล่อขั้นเทพโดปกรณ์ลำกับเจ้าหญิง อาร์ แอนด์ บี ลีเดียสองซุปตาไปค้างคืนกับแฟนคลับผู้โชคดีสองคน และอีกสี่พิธีกรของเรา เมื่อทุกอย่างพร้อมแก๊งซุปตานกขมิ้นก็ออกเดินทางพร้อมกับคาราวานกว่าครึ่งร้อยเพื่อมาค้างคืนที่ตำบลไร่สะท้อนจังหวัดเพชรบุรีมาถึงแล้วซุปตาทุกคนก็ต้องตื่นตะลึงพรึงเพริดกับการได้ขึ้นวัวเทียมเกวียน
อยู่กรุงเทพไม่มีทางได้ทำแบบนี้เชื่อว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตของเราสามคนและอาจจะเป็นครั้งเดียว
ถูก
รอรอ รอ
มึงรู้หรือเปล่าเนี่ยแม่ลิเดียตกไปแม่เดียวเอากูตายเลยนะ
เสียวแบบ soft ๆก็มาสนุกกับรำวงแบบบ้านๆที่แก๊งซุปตานกขมิ้นจัดเต็มกับรำวงซุปตาการกุศลเพื่อหาเงินเข้าวัด
ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยเอาห่อให้ด้วยนี่ใครแหละใครจะพอหล่อเอาห่อให้ด้วย
แหมที่ก็หอบแฮกเลยนะครับรำวงเสร็จปั๊บก็กลับมาที่พักนับเงินจากการรำวงการกุศลได้เจ็ดสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าเฮ้ยไม่ใช่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับ
ขอเรียกขอเรียกเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่พันเก้า
สี่พันห้าพันหกพันอันนี้เท่าไหร่ครับครบอ่ะครับเจ็ดพันครับ
นับเงินเสร็จปั๊บก็แยกย้ายกันเข้านอนแต่ดูดิไอเดียใครกันเนี่ย ชักชวนกันมานั่งเมาส์เคล้าแสงจันทร์ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงรุ่ยน่ากลัวนะฮะ แต่จะว่าไปนี่ก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะฮะเพราะได้เห็นหน้าใสๆของสาวๆและก็ซุปตาโดมยามที่ไร้เมคอัพโอ้ น่ารักก็
ใจ กลัวกลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป ช่วยเราเลยครับ ลืมคนที่เคยบอกรัก
ว่า
น้องๆช่วยเราแล้ว ลืมทุกทุก
อย่าง
มันอ่อนล้าและสับสน มือมา ครับ
โอ้ซาลาซาลาซา โอ้ โอ้
ว้าวครับ
โอ้
พี่ผู้โชคดีวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นยังตื่นยัง ก็ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนั้นนะ
รู้สึกยังไงที่อยู่ได้ใกล้พี่ลิเดีย
ก็ดีใจค่ะ พี่เขาก็น่ารัก ใช่ก็ก็ น่ารักกันในทีวีเยอะ ไม่คิดว่าพี่เขาจะขนาดน่ารักเป็นกันเองขนาดนี้ค่ะ
น้องปอล่ะ
ดีค่ะสนุกค่ะ ได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างร่วมกับพี่โด
แล้วพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันฮะ
เรามีนัดกับเซเลบ เรามีนัดกับเซเลบท่านหนึ่งนะคะ เป็นคนที่คนในชุมชนเนี่ยจะรู้จักเป็นอย่างดี
สลิปเดือนเหรอ
มาทำไมเราเซเลบคนเดือนเอามาทำไม จริงๆที่ที่ป่าตาลที่เราจะไปเนี่ยนะคะ เป็นที่ที่มีเรื่องเล่า เขาบอกว่าถ้าหากว่าใครที่เข้าไปในเขตของป่าตาลเนี่ยต้องไปในในสภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นิดนึงทั้งสติทั้ง ร่างกายด้วยต้องมีสติด้วย ถ้าใครเมาเหล้าไปเนี่ย คือเขามีเรื่องเล่ากันนะคะ ใครที่เมาเหล้าเข้าไปเนี่ย เวลาออกมาต้องหามออกมา ตัวจะแข็งทื่อเลยอะไรเงี้ย
คือมันมีสิ่งลี้ลับที่เราไม่สามารถพูดได้หรือเปล่าครับพี่
พูดแล้วขนลุกเลย
โอ๊ยนุ้ยเขาจะเป็นคนมี sense เขาจะรู้สึกได้เร็ว นอกจาก sense ของความเป็นกระเทยแล้วยังมี
นอกจากเรดาร์จับเก้งจับกวางแล้วเนี่ยเราก็ยังพอจะสัมผัสได้บ้างชีวิตเคยเจอไหมเจอจริง ๆ ครั้งหนึ่งมันเป็นถนนแคบๆฮะรถสวนกันได้สองเลนอย่างเงี้ยฮะ นุ้ยก็นั่งไป พ่อเป็นคนขับขับรถพี่ชายนั่งข้างหน้านุ้ยนั่งข้างหลังกับแม่เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่เราเห็นเป็นเงาดำๆและสูงมากหัวโล้น ยืนกลาง
เช้าที่หัวโล้น
คอกระเช้าผ้าถุงหัวโล้น
อะไรอีกแล้วอ่ะ อันนี้ บอกได้เลยว่า
รายการ
มุกคลาสสิกถ้าคุณอยากทำให้เราตกใจ โอเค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  คุณทำสำเร็จ
ได้หันกลับไปมองอีกทีว่า
คือไม่ไม่ต้องหันกลับไปมอง คือระหว่างนั่งเสร็จปุ๊บก็จะมีร่างผู้หญิงคนนี้ขึ้นมา แม่ก็ด้วยความตกใจก็จะบอกพ่อว่าระวัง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 มีคนยืนอยู่กลางถนน ในระหว่างคำพูดเนี่ยมันมีรถจี๊ปอยู่คันหนึ่งฮะสวนมากับรถเราอย่างเงี้ยฮะสวนมาแล้วก็ผ่านเงาผู้หญิงคนนี้ ระหว่างผ่านปุ๊บ ผู้หญิงคนนี้ก็หายไปพร้อมกับรถจี๊ปคือถนนไม่มีอะไรแล้วโล่ง แล้วพ่อก็หันมาพูดว่าไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วเราก็เห็นกับตาว่ามัน หายไป
จริงเรามาต่างที่ไม่ควรเล่าเรื่องแบบนี้
และระหว่างที่เล่ากันอยู่จู่ๆพี่หนุ่มแม่ก็ลุกพรวดขึ้นมาอย่างกระองลงโอ้ยเห็นอะไรครับพี่อะไรชี้อะไรอ่ะ
นั่นน่ะกระต่ายน้อยอ่ะ นั่นน่ะกระต่ายน้อยอ่ะ มันมีกระต่ายวิ่งดอง
ใช่ใช่มีกระต่ายวิ่งแถวเนี้ย
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่
ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมเลยนะ หนูมีเรื่องผียิ้มคือบ้านหนูเนี่ยมันเพิ่งมีเมนเผาศพเนี่ยเมื่อประมาณสี่ห้าปีที่ผ่านมา สมัยหนูเด็กเนี่ยเขาจะใช้วิธีแทงหยวก แล้วเอากองไม้มาเทินเทินกันแล้วก็เอาศพ เอาโลงศพเนี่ยขึ้นไปวางข้างบน แล้วก็เผาสดๆเลยด้วยความเป็นเด็กเนี่ยหนูจะไปแย่งเขาเรียกอะไรเขาจะมีโปรยเงิน บ้านเราก็ยากจนนะก็ไปแย่งแย่งเงินเอางั้นนะแล้วก็ไปดูเขาเผาศพพอโลงมันโลงมันไหม้ก่อนไงโลงมันเริ่มไหม้เพราะโลงเป็นไม้ไหมอ่ะ โลงก็ไหม้เราก็เห็นร่างร่างของคนตายอ่ะนอนอยู่ดำๆสักพักหนูก็มองมองที่หน้าคือมันก็ดำดำหมดแล้วอ่ะโดนไฟไหม้อ่ะจากที่แบบดำๆอยู่ก็เริ่มแบบ
แล้วก็ทำไมควันอ่อนกันอย่างนี้
เราก็เราก็มองเราก็จ้องจ้องจ้องสักพักจากที่หน้าดำๆอยู่อ่ะเขาก็เริ่มอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
เขาก็เริ่มยิ้มอ่ะ แต่พอเราก็ถามลุง ศพยิ้มให้หนู ยิ้มที่ไหนล่ะไฟมันไหม้ปากบนปากล่างก็เห็นฟันนะจะลุงเอ้ย ที่มา
นี่คือที่มาของเรื่อง
ผียิ้ม
ก่อนนอนก็มาเล่าเรื่องผีกันซะงั้นผีจริงมั่งผีปลอมมั่งเอ้าแล้วคืนนี้จะนอนหลับกันหรือเปล่าอ่ะตามสบายแล้วกัน
อันนี้สมควรแก่เวลานะคะที่ทุกคนจะต้องเข้านอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรา
หมายถึงคือปล่อยของอะไรกันหมดแล้วก็ส่งทุกคนเข้านอนเนี่ยเหรอฮะ
ดีค่ะเอาดื้อๆอย่างนี้เลยพรุ่งนี้เจอกันดีไหม
ดีครับ
ไปเชิญค่ะ
ได้ครับ
ปอนนอนห้องไหนอ่ะ ทำไมคะพี่โก้เดี๋ยวพี่นอนเป็นเพื่อน
ด้วยความกลัวผีเอ้ยด้วยความเหนื่อยอ่อนต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันนอนอย่างรวดเร็วครับ
แต่งเก่งมาก
เขาเก่งมาผมหายเว้ยเขาเก่งมาผมหายเว้ย
โอ้โอ้โอ้ยก็ตีอันเซนเซอร์โอ้ยไม่ได้นุ่งกางเกงนอนอย่าเพิ่งลุกก็โอ้โหเดี๋ยวไปตากุ้งยิง
พี่จริงๆเมื่อจะอ๋อนี่ไง ลุง ทำไมแกขาสั้นอย่างนี้อยู่ ห้องไหนน่ะ ตื่นยัง
นี่ค่ะ
อันนี้ตื่นยัง
รอพี่นุ้ยอาบน้ำ
นุ้ยเอาไฟออกมาล้างไง
พี่นุ้ยอาบเป็นชั่วโมงแล้ว
เออ เอา
อาบตั้งแต่เจ็ดโมง
จริงเหรอ
ใช่
เอาไฟออกมาล้างไงนุ้ยผมมันรออยู่
เลย เดี๋ยวจะขึ้นมาเข้าน้ำอีกรอบอ่ะ
ลง ลงห้านาที
อรุณสวัสดิ์ค่ะมันไม่มีที่เราจากข้างในแล้วเราก็กลัวว่าเฮ้ยกลางคืนจะมีคนมาไขประตูแล้วแบบเปิดออกมาหรือเปล่ากลัว เราก็เลยนี่เอาเก้าอี้มาดันประตูไว้ทั้งสองข้างแต่เราเพิ่งเราเพิ่งเอาออก
เฮ้ยเฮ้ยตื่นยัง
เดินมาปลุกแก้มบุ๋มอีกคนแล้วลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวได้แล้วตัวเธอ
อยู่เตียงอยู่เลย Good morning
รอพี่นุ้ยอาบน้
ดีเจนุ้ยก็อาบน้ำไม่เสร็จสักทีน้องแก้มบุ๋มเขารอนานแล้วนะเนี่ย
ำพี่นุ้ยอาบนานๆนะ
โอ้ยอาบน้
นี่ตื่นกี่
ำพังอ่ะตื่นเจ็ดโมง ตื่นเจ็ดโมงฮะ
นี่ชุดอะไรของเธอ ขอเข้าไปดูหน่อย
อย่าเข้าเลย คุณพี่ชุดพังอ่ะชุดยังไม่พร้อมฮะยังไม่พร้อมเพิ่งอาบน้ำเสร็จอ่ะ ขอเวลานิดหนึ่งได้ไหมฮะขอเวลานิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อ้ายห่วงเนื้อห่วงตัวยิ่งกว่าผู้หญิงอีกนะเธอ ย่องไปดูซุปตาโดมดีกว่า ว่าตื่นนอนหรือยังหล่อเทพอยู่ไหม อยากเห็นหน้าตอนตื่นนอน หล่อจริงๆ
ก็ คงไม่ได้ไปต่อครับคงเก็บกระเป๋ากลับบ้าน อยู่เป็นคนละรายการเลย
เรื่องเลยนะ ถึงวันนี้
ตอนนี้นี่
ตื่นยังไม่ลุกได้แล้วเจอกันห้องไหนข้างล่าง
ได้ครับ
แปดโมงแล้ว
ครับผม
ครับ
เสร็จแล้วครับ
พี่โดมนี่เขาหล่อเทพของจริงตื่นนอนยังหล่อโอ้โหในผมก็หล่อทำอะไรก็หล่อแต่ไม่รู้ว่าหล่อๆแบบนี้ถ้าเจอของสูงเข้าไปจะเป็นยังไง